เชิญเที่ยวตลาดในสวนอเร็งญา ตลาดในสวนอเร็งญา เปิดตลาดเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน ที่บ้านโคกใหญ่ ตำบลแก่นฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น นายสุรสิทธิ์ บุปผา เจ้าของสวนอเร็งญากล่าวว่า ตลาดแห่งนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางให้ประชาชนในเขตชุมชนนำผลิตผลทางการเกษตรนำมาวางขายให้กับประชาชน ผู้ที่เดินทางสัญจรผ่านเส้นทางนี้ และทุกครั้งที่เปิดตลาดจะมีการอบรมให้ความรู้เรื่องต่างๆ แก่ผู้สนใจที่มาตลาดในสวน ให้ได้ความรู้หลายๆ เรื่อง เช่น การทำลูกประคบ การทำปุ๋ยหมัก ธนาคารน้ำ และอีกหลายเรื่องราวที่ผู้คนสนใจ โดยชาวบ้านที่นำผลิตผลทางการเกษตรที่นำมาขายจะเป็นผลผลิตที่ได้จากธรรมชาติตามฤดูกาล และผลผลิตที่ปลูกในสวนของตัวเองนำมาวางจำหน่ายด้วย ทีมข่าว KKnews รายงาน ปูเป็น
ค่ะ ปูเป็นๆ นะคะ
FC เลยน้องนุ่น
FC นุ่น FC
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
10 บาทจ้ะ
อันหนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อันเว้าลาวนะครับ
นะครับ
อันนี้เอิ้นว่าตลาดในสวน สวนชื่อว่าอเร็งญาครับ ก็คือตลาดในสวนอเร็งญา ก็คือมีพี่น้องนี่แหละในชุมชนรอบข้าง เพิ่นก็เฮ็ดสวนนั่นสวนนี่ เพิ่นก็มีผลผลิต มีผักนาหางหญ้า เฮาก็เลยชวนกันว่า เอากะซั่นเฮามาพ้อกันเดือนละเทื่อซะ เอามีหยังก็มาวางขาย มาแลกเปลี่ยน มามีการจัดอบรมนะครับ จัดอบรมน้องเพิ่นเฮ็ดงานชุมชน เพิ่นก็
ครับ
อบรมเรื่องเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ดธนาคารน้ำหลายอย่างครับ มื้ออาทิตย์นี้ก็สิอบรมเรื่องการเฮ็ดลูกประคบ การดูแลสุขภาพ การนวด การหยังครับ
ตลาดเฮาเปิดจั่งใดครับ
ตลาดก็เปิดอันเสาร์อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับ
ครับ
ครับ ก็เปิดมาได้ 5-6 เดือนแล้วครับ
ครับ
ครับ ก็มี
เชิญชวนคนมาชมตลาดแหน่ อยู่ไสแหน่ ตำแหน่ง
ก็เชิญชวนอยู่บ้านโคกใหญ่ ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝางครับ
ครับ
ขอนแก่นครับ บ้านโคกใหญ่ มาบ้านโคกใหญ่ก็อยู่ระหว่างทางบ้านโคกใหญ่ไปบ้านแก่นเฒ่านะครับ ก็อยู่ระหว่างทางก็ หน้าสวนก็สิมีพี่น้องเอาของมาขายกัน มีกิจกรรมทุก
ครับ
ทุกครั้งนะครับ
ครับผม
อาจสิย่างชมตลาด อาจสิย่างชมภายในสวนนะครับ ในสวนก็สิอนุรักษ์สมุนไพรป่าโคกไว้
อือฮึ
ครับ ก็จะมีสมุนไพรป่าโคก แล้วก็จะมีหมอพื้นบ้านมา ใครอยากฮู้จักต้นไม้ ต้นรากสามสิบเป็นจั่งใด หนอนตายอยากเป็นจั่งใด ต้นต่างๆ ก็อยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นความรู้นำ
ครับ
มา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs>